สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Colorful Color โยค่ะกับโยยธกาจุลบลค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะ วันนี้เป็นวันของศิลปะ Color Art และ จะมีใครเป็นใครที่ไหนไม่ได้เลยที่จะมานั่งกับโยในวันนี้นะคะก็คุณ Salahwarin Jaijuntuck ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเกยองค่ะ เกยองมันเกี่ยวอะไรกับเกนั่งยองๆ อันนี้เดี๋ยวคุณต้องถามคุณแจงเองนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ เดี๋ยวนะคะเราเข้าช่วง Color News ค่ะ ช่วง Color News ค่ะก็เข้าสู่ช่วง Color News ค่ะ ตอนนี้นะคะโยนั่งอยู่กับนี่เลยค่ะ คุณแจง Salahwarin Jaijuntuck ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้า <laughs> วันนี้แต่งตัว
สวัสดีเจ้า
โอ้โห
ไปขุดผ้าถุงมานาน
ไปไปไปกำลังกำลังไปถามว่าไปไปเอาข้าวผ้าถุงคุณยายมาจากไหน
คุณแม่
เอาคุณแม่เนาะ
สวยไหมล่ะอ่ะ
อ๋อสวยอันนี้นี่แบบว่าจากทางภาคเหนือป่ะเนี่ย
อือหือ ใช่ค่ะ ของดีราคาประหยัดแต่ดูแลหรูมากสวยมากเป็นความภาคภูมิใจ
เออเสนีย เสาเนียวันนี้
ถูก
วันนี้นี่เห็นบอกว่าจะมาพูดถึงเรื่องเกยอง
เกยอง
โยกำลังงงไอ้เกยองกับเกนั่งยองยองนี่มัน <laughs> มันเกี่ยวกันไหมมันคืออะไรคะเกยองเนี่ย
ไม่เกี่ยว แต่ศิลปินชอบเอามาให้เกี่ยวกัน
เอ้า
มีการแซวกันบางทีก็ว่าคนยอง
อ่ะ ค่ะ
คนยองเป็นเกย์หรือเปล่า
อ่ะ แล้วจริงๆมันคืออะไร
จริงๆเนี่ยเกรยองนะคะ ก็คือ
เกยอง
เครยอง
เคยอง
เป็นเป็นสีแท่งฐานชนิดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูด้วย
ค่ะ
และจะมาสาธิตการปาด
ค่ะ
ปาด ปาด ปาดด้วย
อ้าว ทำไมต้องต้องปาดด้วยคะทำไมมันมันมันเขียนไม่ได้มันวาดไม่ได้ทำไมต้องมาปาด
เขาเขาเขาไม่เขียน เขาไม่วาดเกยอง เขาไม่เขียนเกยอง แต่เขาใช้วิธีปาด
ค่ะ ปาดอ๋อ
อ่ะก่อนจะไปปาดกันเราไปอ่านข่าวกันก่อนไปดูข่าวกันก่อน
อ่าเห็นบอกว่าวันนี้นี่มีเรื่องราวของนิทรรศการดีๆมามากมายเลย
ถูก วันนี้เราจะพูดเรื่องเกรยอง
ค่ะ
ดังนั้นจะชวนไปดูนิทรรศการเกรยอง
อ่า
อืมนี่เลย
มันมีนิทรรศการที่ไหนบ้างคะ
ช่วงนี้นะคะ มีนิทรรศการเกี่ยวกับเกรยองนะคะ วันนี้คนที่ดูแล้วเนี่ยอยากได้ได้ภูมิรู้ทางด้านผลงานต่างๆ
อืม
ซึ่งวันนี้ก็นำมา
ค่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกภาพเนี่ยเกยองใช่ไหมคะอ่า
ใช่ ถูกต้องค่ะ นี่ ที่นำมาในห้องส่งวันนี้เป็นเป็นเกรยองทั้งหมด
อุ้ย ตกใจภาพนี้
<laughs> เป็นไงแสง
น่ากลัวมาก
แสงตกกระทบเหมือนคนถูกสอบสวนไหม
อ๋อ
<laughs> อยู่ในห้องสอบสวน
น่ากลัวมากเอาค่ะเอาต่อค่ะ
เอาเอามาข่าวเราไปที่เชียงรายก่อนเลยนะคะ ที่สี่โขบแกลเลอรี่สี่โขบงงไหม
ค่ะ อืม อย่า <laughs> คืออะไรคะ
<laughs> สี่โขบเป็นภาษาล้านนาโขบเนี่ยแปลว่าชิ้น
อ่าฮะ ค่ะ
ในที่นี้เนี่ยศิลปินเขารวมตัวกันสี่คนเขาเลยตั้งชื่อแกลเลอรี่ว่าสี่โขบแกลเลอรี่เก๋ไหม
อ๋อสี่โขบแกลลี่อ๋อ
<laughs> อ่าค่ะนิทรรศการชื่อวาดเส้นสร้างสรรค์โดยคุณบรรจบภูทิปินค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมาแต่ยังเปิดจนถึง
ค่ะ
สิบ ธันวาก็เลยจะมาเชิญชวนกันนะคะ
ค่ะก็ไปได้นะช่วง
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อันนั้นวันหยุดนะมันก็จะมีวันหยุดอ่า
วันหยุดอ่าใช่ยังยังมีอีกหลายวันไงคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตั้มเขาจะขึ้นขึ้นภาพให้ดูนะคะคือคุณบรรจบเนี่ยเขาเขาบอกว่าเขาลุ่มหลง
ค่ะ ค่ะ อืม
การวาดเส้นมาก
อือฮึ
นะคะแล้วก็เกรยองเนี่ยก็เป็นอะไรที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาเขาจะไปไหนเขาจะพกตลับเกรยองมันเล็กๆไง
อืม ค่ะ
มันเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆถูกต้องกระดาษสมุดนิดนึงก็ไปได้ละทีนี้เขาก็จะจับเอาเรื่องของแสงสี
ไม่ต้องไม่ต้องเอาส่งเอาสีอะไรไปมากมายค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสงสีทั้งหลายอย่างเช่นภาพนี้เห็นไหมคุณโยเห็นแสงตกกระทบที่จมูกกับที่โหนกคิ้วไหมมันสะใจไหม
อ่า อืม
คือถ้าคนทั่ว
ไม่มันมันไม่มันเหมือนมันเหมือนภาพมันเหมือนคนจริงๆอ่ะแล้วตกใจแบบเดินเข้ามาปั๊บตกใจนึกว่าหน้าใครโผล่มา
อืม เออ
อ่า
เนี่ยแหละเป็นเสน่ห์ของการทำงานคือเราต้องรู้จังหวะที่เป็นแสงตกกระทบแสงสะท้อนหรือวอลลุ่มที่เป็นน้ำหนักทั้งหลายอันเนี้ยคือคนศิลปะเนี่ยเขาจะเขาจะศึกษาเรื่องราวเหล่านี้แล้วเขาก็จะอิน
ค่ะ ค่ะ อืม เรื่องของแสงเรื่องของเงา
ถูกต้องทีนี้เขาคุณบรรจบเนี่ยเขาไปเจอไปเที่ยวที่ไหนหรืออะไรไปเห็นภาพต่างๆเขาก็จะเอาจับความรู้สึกจากเรื่องแสงสีเงาทั้งหลายมาถ่ายทอดเป็นงานเกรยองไปชมกัน
ค่ะ ค่ะ อืม น่าสนใจมากค่ะ
อีกงานหนึ่งไปเลยนี่กลับมาที่กรุงเทพนะคะที่หอศิลป์เซเว่นหลังสารอยู่ที่อาคารสาทรธารานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินชื่อคุณสมชายวัชระสมบัตินิทรรศการชื่อการเดินทางผ่านเกรยอง
ทำไมยังไงคะเดินทางผ่านเกยองยังไงคะ
อืม คือคุณสมชายวัชระสมบัติเนี่ยเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้วก็
ค่ะ
เป็นศิลปินที่สนิทกับอาจารย์ประเทืองเอ็มเจริญ
อือฮึ
ก็จะอยู่ในสมาชิกของกลุ่มธรรมกลุ่มธรรมเป็นกลุ่มศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็นรุ่นใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะประมาณรวมตัวกันแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันตามที่ต่างๆศิลปินจะน่ารักอย่างเงี้ยคุณโยคืออ่าวันนี้อาทิตย์นี้ไปกาญจนบุรีการไปวาดรูปเขาก็จะพกสีนู่นนี่นั่นหิ้วกันไปแบบ
ก็ไปกันเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มเขาก็จะพอจอดเอ้ยมุมตรงนี้สวยจอดรถนั่งวาดรูปกันอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ อ่า ก็เหมือนคนเวลาที่ชอบถ่ายภาพอ่ะก็อ่าก็จะแบบอุ้ยเฮ้ยตรงนี้สวยเนี่ยลงไปถ่ายรูปกันน่ะ
ถูกต้อง อ่าจอดเลยอ่าทีนี้คุณคุณสมชายแกก็จะประมาณคือสิ่งที่พกง่ายที่สุดของของศิลปินเนี่ยคือสมุดสเก็ตปากกาแล้วก็เกรยอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พกไปอย่างเงี้ยติดตัวคือถึงไม่ได้ไปทำงานที่ไหนก็จะอยู่ในกระเป๋าเขาลองไปเปิดกระเป๋าศิลปินดูจะมีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่อยู่ในกระเป๋าของเขาแจงเองก็ติดติดย่ามไว้ตลอดเกรยองนิดนึงกับสมุดสเก็ต
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คุณสมชายแกก็จะประมาณว่า คือระหว่างการไปทำงานศิลปะไปเวิร์กช็อปทั้งหลายเนี่ยมันจะมีจินตนาการผุดขึ้นมา
ค่ะ
คือพอมันผุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เขาหายไป พอผุดแล้วจับไปก่อน
อ่าแล้วก็เอามาเอามาถ่ายทอดลงมา
<laughs> อ้าวถ่ายทอดลง ถูกต้องเห็นไหม
อ่าเหมือนคนคิดถึงก่อนเอาง่ายๆใช่ไหมคิดปั๊บเขียนปุ๊บอ่า
จ้ะนั่นแหละคือถ้าปล่อยให้เขาไปแล้วเขาไปแล้วนะเขาไม่กลับมาละแต่คนที่เป็นศิลปินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็เลยไปเลย
เลยไปเลยแล้วมันลืมถ้าขึ้นมาปุ๊บรีบเลยนี่เป็นเทคนิคการทำงานของคนอยากหัดวาดรูปนะถ้าอะไรผุดขึ้นมารีบเลยนอนอยู่ก็แล้วแต่เถอะลุกขึ้นมาสเก็ตเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
จะได้งาน
ค่ะ
นะจัดตั้งแต่วันที่แปดธันวาคมนะคะถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
ยังวนเวียนอยู่ที่หอศิลป์เซเว่นรังสรรค์นะ
ค่ะ
ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยมีนิทรรศการหนึ่งของคุณไมตรีหอมทอง
นี่บอกว่าฤดูฝนปีนี้ไม่มีลุงกินน้ำ
ฟังชื่อละ นางมาทำไหม
อืม อืมนามธรรมมากไม่มีรุ้งกินน้ำใช่เลยตีดเลยไงตีด
นางมาทำ ค่ะ ติดติดงานนี้จัดจนถึงวันที่ห้านะคะเรียนเชิญก่อนงานของคุณสมชายนะคะคือดิฉันได้คอนเซปต์ของงานมา
ตีดเลย
อ่านแล้วเนี่ยรู้เลยว่าจุดประสงค์ไม่ได้ ศิลปินไม่ได้อยากจะบอกคอนเซปต์ตรงนี้เขาจะบอกว่าการนำเอารูปทรงสื่อสัญลักษณ์ทั้งหลาย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มามาสื่อร่วมกันในงาน
อือฮึ
และทำไมชื่องานถึงบอกว่าฤดูฝน
ไม่มีลุงกินน้ำอืม
เอาไหมล่ะ
อ่ะ
เห็นไหมศิลปินเนี่ยเขาทำหน้าที่บอกอะไรบางอย่าง
อืม
บอกในรูปลักษณ์ของ
ของศิลปินเขา
เป็นนามธรรมมันเป็นโจทย์ให้
ต้องคิดตามอ่าต้องคิดตาม
อ่างานอย่างเงี้ยมีความสนุกคุณโยตรงที่มันไม่มีคำตอบที่สุด
ถูกต้อง
คือคนนี้บอกมาอย่างนี้แต่เวลาฉันไปดูเอ้ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
เหมือนวิชาปรัชญาไง
ถูกต้อง
ค่ะมันหาไม่ได้จุดสิ้นสุดว่าอะไรคืออะไรอ่านะอย่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวองค์ลงองค์ลงอ่ะต่อองค์ลงอ่ะต่อไปค่ะ
ถูกต้อง <laughs> ตี ตีนะ เรามา
ค่ะ
อ่ะไปขึ้นเหนืออีกรอบหนึ่งไปที่ลำปางนะคะงาน
อ่ะ ช่วงนี้ไปแอวเหนือมาอากาศเย็นนะ
ไปแอวเหนือบ่อย
<laughs> อากาศเย็น
<laughs> ชวนชวนไปแอวเหนือไปที่ลำปางค่ะงานเปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบสามพฤศจิกายนนะคะจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเดือนหน้าชื่องานว่าวิถีคนเมืองจิตรกรรมล้านนา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อ่าสำหรับคนคนคนแบบว่าคนล้านนาหรือคนที่ชอบเอ่อเกี่ยวกับศิลปะล้านนาต้องไปงานนี้
นี่ดิฉันแต่งตัวมาซะ <laughs> เออ ถูกต้องค่ะ จัดโดยอาจารย์พงษ์พันธ์เรือนนันชัยนะคะอาจารย์ท่านนี้ท่านเป็นคนลำปางแต่กำเนิดท่านก็ประมาณว่าเกิดอยู่ท่ามกลางศิลปะวัฒนธรรมของชาวล้านนา
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
คือด้วยภาษาคือท่านเนี่ยจะพูดแต่ภาษาเหนือ
อืม
ไม่พูดภาษาไทยเลยนะคะแล้วก็จะแต่งแต่งตัวด้วยชุดพื้นเมืองตลอดเวลา
อ่ะฮะ ค่ะ
งานของท่านก็จะเป็นงานที่สื่อเรื่องวัฒนธรรมล้านนา
ค่ะ
เคยเขียนหนังสือที่ชื่อว่าลายแต้มคนเมืองคือแกจะไปศึกษาที่น่านไปแกะจิตรกรรมฝาผนัง
ค่ะ
ที่ที่จังหวัดน่านซึ่งมีวัดดังๆหลายวัด
อ่าฮะ
ท่านก็จะไปศึกษาแบบเจาะลึกกินนอนอยู่ตรงนั้นแล้วก็แกะ แกะนัยยะตรงนั้นน่ะถ่ายทอดออกมาเป็นงานสไตล์ของเขา
อือฮึ
สุดยอดมากอยากให้ไปชม
คือไปดูไปดูว่าความหมายของแต่ละภาพที่เห็นอยู่แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวเอง
ใช่ค่ะในอัตลักษณ์ของตัวเองแต่แต่เขายังมีเขาเรียกอะไรมีจริตงานที่เป็นรากเหง้าของของล้านนา
อ่า นะคะ ค่ะ มีหลายคำเหลือเกินอัตลักษณ์จริต
จริตงาน
จริตคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพยายามหาศัพท์ง่ายๆจริต
จริตกับดัดจริตนี่เหมือนกันไหม
ไม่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 เหมือนดัดจริตจริตคือเหมือนกับเอ่อลักษณะ ที่ที่มันมากกว่าอัตลักษณ์อะคุณโยอะไรดี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมภาษาศิลปะงงเงจริตเงื้อเริ่มอาการงง
จริตงานประมาณว่าลีลาสไตล์งาน
อ๋อ มันก็คล้ายๆเขาก็รู้ไหมว่าคำว่าดัดจริตแปลว่าหมายถึงดัดให้มันมากเกินกว่าความเป็นจริงอ่า
อืมอืมอืม อ่าให้มันมากกว่าในภาวะปกติ
มากขึ้นอ่านั่นแหละคือจริตเออแหม
อืม
ต่อ
อ่ะตะกี้ตะกี้ยังไม่บอกชื่อหอศิลป์เขา
ถึงไหน หอศิลป์อะไรคะ
อ่าหอศิลป์ลำปางค่ะอยู่ถนน
อ่าสำหรับคนชอบผลงานล้านนาไปดูได้
อ่าที่ถนนตลาดเก่า
ค่ะ
คุณตั้มน่าจะขึ้นภาพให้เนาะตะกี้น่าจะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่าอ่า ค่ะต่อไป
อ่าอันนี้จัดจนถึงสิ้นเดือนธันวานะคะมีอ่าต่ออีกงานหนึ่ง
ค่ะ
ใกล้ปีใหม่ละ
อ่ะ
พาไปซื้อของ
อะไร คือขอขอโทษนะใกล้ปีใหม่สิงสาวนักช็อปเนี่ยเตรียมแล้วแอะ
<laughs> นี่นี่ไปงานนี้
งานอะไรคะ
งานชื่องานเป็นเทศกาลประมาณเอ่อเอ่อของที่ระลึกกับงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่างานบราซานะคะจัดโดยสมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ
อือฮึไม่ใช่
เนี่ยงาน
วาย เอ็ม ซี เอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ วาย ดับเบิลยูซีเอ
อันนี้อันนี้อันนี้นี่ภาพนี่งานอะไรคะเนี่ย
อันอันนี้งานของที่ขึ้นมานี่งานของคุณไมตรีหอมทอง
ที่บอกว่าฤดูฤดูฝนนี้ไม่มีรุ้งกินน้ำอ๋อจะเป็นแนวนี้ใช่ไหมคะนายแอดแจก
เลือกดู ไม่มีลงกินน้ำ อ่าเห็นไหม แนว abstract นะนามธรรม
ทำใส่ทำเสียงแอดแจก
เห็นไหมเห็นไหมดูดูแล้วคิดตามได้ไหมคิดได้หลากหลายไหม
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
เออเออลุงอยู่ตรงไหน
ต้องไปดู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 
ใช่แล้วแล้วแล้วงานของคุณไมตรีจะแบบ
อ่าจะเป็นนี้
เป็น installation อันนี้งานของอาจารย์พงษ์พันธ์เรือนนำชัย
อ่าที่บอกว่าชาวล้านนาใช่ไหมคะ
อ่านี่แหละค่ะเห็นไหม
ว่าแต่ การแต่งตัวการรูปแบบนี่คือแบบล้านนาสมัยก่อนเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ผมทรงผมเสื้อผ้าแล้วแม้กระทั่งลายผ้าถุง
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะคือคือจะเล่าได้หมดไม่ไม่มีมีประวัติทั้งหมดนะคะ
ใช่ไหม ค่ะ
อ่ากลับกลับมาที่งาน วาย ดับเบิลยู ซี เอ ก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าเป็นเป็นงานที่สมาคม เอ่อสมาคมอะไรเนี่ย
วาย ดับเบิลยู ซี เอเนี่ยค่ะ
อ่าวายดับเบิลยู ซี เอ จัดร่วมกับกลุ่มศิลปินก็คือเขาจะประมาณจัดเทศกาลของที่ระลึกเพื่อจะต้อนรับเข้าสู่เทศกาล
ค่ะ อืม ค่ะ
คริสต์มาส ใช่ไหม
คริสต์มาส Jingle Bell
เออทีนี้คุณศิลปินท่านนี้คุณปีชา
<laughs> ค่ะ
ลิ้ม
อ่าฮะ
แกก็จะมีผลงานบางส่วนไปจัดแสดงด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคริสต์มาสคะ
ก็ประมาณว่า เป็นเทศกาลของที่ระลึกของขวัญและงานศิลปะ
อือหือ
เพราะว่าจริงๆตอนนี้ศิลปะเนี่ยเป็นเป็นสินค้าที่มีคุณค่า
ให้ ให้เป็นของขวัญได้ เพราะว่าไงไหมโยก็เตรียมวาดรูปงานศิลปะเป็นของขวัญเหมือนกันโอ้ใช่
ถูกต้อง เหรอ
แต่ให้ใครไม่บอก โอ้
<laughs>
ค่ะ ในช่วงหน้าค่ะ เราก็จะมานี่เลยค่ะ ปัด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 นะคะ แบบเกยองนี่แหละนะคะ ว่าทำไมถึงต้องปัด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 และเกยองเจาะลึกไปเลยว่าเกยองคืออะไรนะคะ ในช่วงหน้าค่ะ ในช่วง Color Talk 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 ค่ะ